นี่ครับคันนี้เป็น Suzuki Swift Concept นะครับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าเฉี่ยวมากๆนะครับ เป็นรถยนต์คอนเซปต์นะครับที่ต้องบอกว่าใกล้จะเปิดตัวในบ้านเราเหมือนกันนะรอลุ้นกันได้เลยครับว่าคันนี้จะขายในบ้านเราหรือเปล่าเพราะว่าตลาดอีโคคาร์ในบ้านเรานะ Swift ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ขายดีนะครับตัวถังหุ่นหับต่างๆก็ค่อนข้างกระชับนะถ้าดูจากรายละเอียดแล้วก็ถือว่ามีดีไซน์ใกล้เคียงกับ Swift เดิมอยู่แต่ว่าดีไซน์มันก็จะดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับสีเนี่ยครับดำมันกระจังสีดำมันตกแต่งมานะครับกรอบสีดำมันทั้งหมดครับ รายละเอียดของกระจกนี่ครับกระจกมองข้างก็เป็นสีดำมันนะครับ ตัวหลังคาที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นสีดำมันเช่นกัน นี่ครับ ตัวหลังคาตกแต่งมาเป็นดำมันทั้งหมดนะ คันนี้ยังเป็นคอนเซปต์อยู่แต่ว่าดีไซน์ภาพรวมแล้วก็ หุ่นหับมันจะดูคล้าย Swift เดิมนะแต่ว่า ตกแต่งให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับดู ลงตัวมากขึ้นครับ ไฟด้านหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับมาพร้อมกับ Daytime ก็ ดูคล้ายกับรุ่นที่แล้วนะครับตรงนี้ก็ ไม่ได้แตกต่างมากมายแต่ว่าตัวกระจังด้านหน้าก็จะเป็นกระจังสีดำมันทั้งหมดครับ ล้อที่ให้มาเป็นล้อลายก้านนะก็คล้ายเดิมคล้ายกับที่ขายในบ้านเราครับ เป็นล้อลายก้านตกแต่ง two-tone เข้ามานะครับ นี่ครับ ส่วนด้านท้ายฮะ มันน่าสนใจอะไรบ้างนี่ฮะ ภาพรวมมันก็จะดูสปอร์ตขึ้นนะครับเพราะว่าด้านท้ายพอใส่สีดำมันเข้ามานะครับรวมถึงตัวกรอบไฟท้ายต่างๆนะครับก็ ตกแต่งหรือว่ารมดำเข้ามาทั้งหมดนะครับก็ตัดกับขอบไฟเบรกได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ฮะ กรอบไฟท้ายเป็นกรอบใสนะแล้วก็ด้านในเป็นเส้นสายแบบ LED ทั้งหมดพื้นด้านในก็จะเป็นสีดำมันครับ นี่ครับนี่สัญลักษณ์ Swift Hybrid ครับ รุ่นนี้ก็น่าจะเป็น Mild Hybrid นะครับ ไฟท้ายก็สวยมากครับเส้นสายด้านในก็เป็นสีแดงตัดเข้ามากับกรอบสีดำแล้วก็ นี่ครับ บริเวณไฟเลี้ยวต่างๆก็เป็นดวงไฟแบบ LED เข้ามาทั้งหมดครับ สัญลักษณ์ไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่น่าจะเป็น Mild Hybrid นะสำหรับ Suzuki นะครับ ห้องโดยสารมันน่าสนใจยังไงบ้างนะครับเข้ามานั่งดูก่อน นี่ครับ ผมเองก็เป็นแฟน Swift มาก่อนนะครับก็คือใช้ Swift มาก่อนเหมือนกันนะครับ ก็พอจะรู้นะว่ามันต่างอะไรกันไปบ้างนะครับ นี่ครับ จอที่เลือกใช้ตอนนี้เป็นจอทรงตั้งแล้วนะครับนี่ครับ ก็ติดตั้งขึ้นมาเป็นจอขนาดใหญ่เป็นจอแบบทัชสกรีนแล้วก็มาพร้อมกับกล้องเท่าที่สังเกตดูนะครับก็จะมีกล้องรอบคันแล้วนะครับ ให้มาเลยนะ ใครที่ถามหาอยู่ว่ามีกล้องหน้าหลังกล้องรอบทิศทางรอบคันไหม Swift ในรุ่นไฮบริดรุ่นนี้หรือว่า Swift ใหม่นะครับ ก็น่าจะมาพร้อมกับกล้องรอบคัน หรือว่ากล้อง 360 องศา มีเซ็นเซอร์ blind spot บริเวณกระจกมองข้างเข้ามาด้วยครับนี่ครับ ใส่เข้ามาด้วยนะเซ็นเซอร์ blind spot นะฮะ ตัวหน้าจอต่างๆนะครับ ชุดควบคุมแอร์ก็ตอนนี้ก็ เป็นแบบนี่ครับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ดูแข็งแรงทนทานดี แล้วก็หน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลขนาดเล็กอยู่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ซีดี บ้านเราก็ไม่น่าจะมีนะไอช่องใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่ม power outlet 12 โวลต์ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ ก็ให้มาเหมือนเดิม ดีไซน์ของเบาะก็คล้ายกับ Swift ในรุ่นที่แล้วครับ คอนโซลเป็นการตกแต่งแบบ two-tone เข้ามาพวงมาลัยก็ต้องบอกว่าสวยอยู่แล้วนะ ในรุ่นที่แล้วก็ดูสปอร์ตอยู่แล้ว พอมาเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ เพิ่มในเรื่องของ ระบบความปลอดภัยชั้นสูงเข้ามานี่ครับ นี่ครับ ระบบ Cruise Control ต่างๆนะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control ก็ใส่เข้ามาด้วยนี่ครับ แล้วก็ชุด Multifunction บนพวงมาลัยก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ปุ่มรับ แล้วก็วางสายโทรศัพท์ต่างๆ Lane Departure Warning Lane Keeping ก็ใส่เข้ามาด้วยครับ ให้มาครบครับ รุ่นนี้ครบแน่นอน สำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะฮะส่วนหน้าจอของมาตรวัดเรือนไมล์ก็ถือว่าจัดเต็มนะ ใส่เข้ามาหมดครับตรงกลาง ส่วนหน้าจอของมาตรวัดเรือนไมล์ก็ให้มาใกล้เคียงเดิมนะครับ เป็นหน้าจอนะครับ ฝั่งขวาก็น่าจะเป็น ส่วนหน้าจอของมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นจอ Multi Information Display หรือว่าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ ซึ่งจะดูคล้ายเดิมเช่นกัน แต่ว่าน่าจะเพิ่มในส่วนของฟีเจอร์การทำงานของระบบความปลอดภัยชั้นสูงนั่นเองครับ ชม Suzuki EVX Concept นะครับ รถยนต์ crossover SUV แบบไฟฟ้าขับเคลื่อนไฟฟ้าทั้ง 4 ล้อ ได้รับการเปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศอินเดียนะครับ เป็นรถคอนเซปต์แบบ EV แล้วก็แพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มแบบไฟฟ้า 100%นะครับ รถคันนี้นะครับใช้ความจุหรือว่าขนาดแบตเตอรี่ขนาด 60 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ความสามารถในการวิ่งได้นะครับ 550 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐานของประเทศอินเดียนะครับที่ได้เคลมเอาไว้ครับ หน้าตาต้องบอกว่าทันสมัยมาก ๆ ครับนี่ครับ เป็นรถไฟฟ้า 100%ครับ นี่ดูเลยครับ โคมไฟหน้านะจะเป็น ชุดแบบ LED ทั้งหมดนี่ไฟ daytime นะครับ ตกแต่งเป็น 2 เส้นสวยหรูนะครับ แล้วก็ด้านในก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ส่วนเส้นบริเวณกระจังด้านหน้านะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามมาก ๆ ครับ นี่มีแล้วนะ ค่ายซูซูกินะ ใครที่ยังบอกว่าเอ๊ะมันมี รถไฟฟ้าหรือเปล่าซูซูกิมีนะครับ รถไฟฟ้าที่ทำออกมาคันนี้ก็ ยังเป็นคอนเซปต์ยังเป็นต้นแบบอยู่นะครับ ตกแต่งมาก็เน้นความหรูหราความบึกบึนสมัยนะครับ จะเห็นได้ว่าสัดส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าด้านข้างเส้นสายค่อนข้างคมชัดครับนี่ครับ ล้อต่างๆที่ใส่เข้ามานะ ครับ ก็จะเป็นล้อลักษณะของฝาครอบอยู่นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นครีบระบายความร้อน แต่ดูสวยนะ ก็สามารถให้ลมแล้วก็อากาศไหลผ่านได้นะฮะ นี่ EVX Concept นะครับ สวยมากไฟท้ายนะครับ เป็นเส้นนำแสงทั้งหมดครับ นี่ครับ จุดตัดต่างๆนะ ต้องบอกว่ามันสวยมากครับ โอ้โห ด้านท้าย นี่ครับ มาครบนะ ออกแบบเรียกว่าจัดเต็มนะครับ เป็นรถไฟฟ้าก็จริง แต่ว่าแต่งเหมือนกับรถลุยเลยนะครับโป่ง fender ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวกันชน bumper ต่างๆ ก็นะครับ ตกแต่งเป็นสีดำเข้ามาก็เช่นเดียวกับด้านบนนะครับ ที่เป็นสปอยเลอร์ก็จะดูสปอร์ตขึ้นมากครับ คันนี้เป็นคอนเซปต์นะครับเขายังไม่ให้แตะนะครับ ก็ได้แต่ดูเฉยๆนะครับ ยังเข้าไปสัมผัสอะไรไม่ได้ ห้องโดยสารด้านในนี่ EVX Concept นะครับ Crossover SUV พวงมาลัยโหมากมากถ้าใครได้เข้ามานั่งดูนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับ EVX Concept ตัวพวงมาลัยก็ดูทันสมัยดูสปอร์ตมากครับ แล้วก็เป็นมุมโค้งตัด แล้วก็ชุด control ต่างๆนะ เป็น multifunction ที่เป็นระบบสัมผัสเข้ามาทั้งหมดครับ นี่ครับ พอเขาขยับตัวเบาะให้มันกว้างขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันนั่งสบายขึ้นนะ ตัวเบาะที่มันเป็นคอนเซปต์แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันดูแนวหุ่นยนต์นะ วิวัฒนาการดีไซน์มันดูเป็นหุ่นยนต์มากๆครับ ตัวเบาะควบคุมด้วยไฟฟ้า แล้วก็สามารถควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลได้ด้วยครับ นี่สวยจริงๆครับ ด้านในตัวเบาะนะ ดูเจ๋งมากนะฮะตัวเบาะมันเจ๋งมากครับ ดูเป็นสปอร์ตแบบบางๆ แล้วก็ดูมันคล้ายกับหุ่นยนต์นะฮะแผงข้างประตูต่างๆ ก็ตกแต่งไว้เจ๋งนะ ถ้าใครได้มาสัมผัสนี่เราก็มารายงานให้กับทุกท่านทราบนะครับว่า เจ้า concept car รุ่นนี้นะ มันเจ๋งแค่ไหนครับ ส่วนด้านบนหลังคาหลังคามีอะไรบ้าง หลังคาเป็นกระจกทั้งหมดครับ ก็ถือว่ารถยุคนี้นะ ก็เน้นหลังคาเป็นกระจกนะครับ นี่ดูให้โทนสบายตานะ เป็นกระจกที่ตัดแสงกรองแสงเข้ามาด้วยครับ นี่ครับ แล้วก็คอนโซลเกียร์นี่ครับ ก็จะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะ ชุด control เกียร์ต่างๆ ก็จะเป็นแบบมือหมุนปรับทั้งหมดเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็มี parking เกียร์ N นะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ เป็นแบบยก step 2 ชั้นขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้ก็เน้นเป็นวัสดุที่เป็นค่อนข้างจะเป็นวัสดุหล่อแข็งเข้ามานะครับ ปกติแล้วก็นะครับถ้าบ้านเราก็จะเน้นวัสดุที่เน้น soft touch เป็นหลัก แต่ว่ารุ่นนี้เป็นคอนเซปต์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของรายละเอียดอาจจะแตกต่าง ห้องโดยสารด้านในเล็กไหมนะครับนี่ครับ ก็ไม่เล็กนะพอเข้ามานั่งจริง ๆ แล้วก็ถือว่ากว้างเลยพื้นที่ legroom พื้นที่ headroom ต่างๆ มันก็ออกเป็น sport crossover นะครับที่ดูทันสมัยแล้วก็การตกแต่งมันเฉี่ยวมากๆนี่ครับวัสดุต่างๆ ที่ตกแต่งเข้ามาโอ้โห ต้องบอกว่าโคตรเจ๋งครับ เจ๋งมากนะตัววัสดุตัวเบาะต่างๆ ที่ใส่เข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ช่องแอร์นี่ดูครับ ช่องแอร์นะครับก็เป็นครีบเลยนะ ดีไซน์สวยทันสมัยนะครับ ไม่เป็นช่องเหมือนในอดีตครับนี่ครับมือเปิดประตูมือจับประตูต่างๆนะครับ ก็เน้นความทันสมัยเป็นแบบ touch screen ทั้งหมดครับ